Volt Inu นะครับ ตอนนี้ราคากำลังจะไปต่อ แต่ เรื่องที่ราคายังไปไม่ได้เนี่ย เนื่องจากมีการเทขายใช่ไหม แต่หลังจากการเทขายครั้งใหญ่และมีการขึ้น Volt Inu จะกลับมาอย่างแน่นอน เดี๋ยวเราไปรับชม ในตัวคลิปนี้
ส่วนข้า คือ Coin New Moon
มูลไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับ Volt Inu เนี่ย มีสัก 2-3 ข่าวด้วยกันนะครับ ในข่าวแรกเนี่ยจะเป็นข่าวเก่านะครับ คือเข้ากระดานเนี่ยมีการอัปเดตเล็กน้อยจากคลิปที่แล้วนะครับ เราได้อัปเดตไปบ้างแล้วนะครับ แล้วก็ในช่วงของ ที่2นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของสปอนเซอร์นะครับ แล้วก็การโปรโมทนะครับเรื่องที่3ก็คือมียอดทั้งหมดในการเข้านะครับ ใน Volt Inu เนี่ยมีวาฬเนี่ยเข้ามาซื้อนะครับเหรียญตัวนี้นั่นเอง เอาละเรามาข่าวแรกก่อนนะครับ ข่าวของโวลต์มีอะไรบ้างนะครับ คือการ list เข้ากระดานนะครับ ซึ่งเขาวางแผนไว้เนี่ย น่าจะประมาณ 16 กระดานด้วยกันนะครับ เป็นกระดานที่อยู่ในช่วงของ tier 3นะ ก็มีหลายกระดานนะครับ ในวันที่9นะครับมี1กระดานที่เข้าไปแล้วคือกระดานที่ชื่อว่า bitforex.com นะครับ ตัวนี้ @bitforex.com นะครับ เข้าวันที่9นะครับ ตัวนี้ แล้วก็มีอีกกระดานเข้าวันที่6นะครับ คือกระดานชื่อว่า CoinStore นะครับ รวมถึงการเข้ากระดาน CoinStore เนี่ย CoinStore น่าจะเป็น ตัวซื้อ นะครับ เหรียญ Volt Inu เนี่ยเอาไปทำแคมเปญเพิ่มนะครับก็มียอดเนี่ยประมาณ 51,281.49 ดอลลาร์นะครับ ก็ประมาณเท่ากับ1ซาโตชิกว่าๆนะ1ซาโตชิของ Bitcoin เนี่ยก็ประมาณสักตอนนี้ประมาณสัก 30,000 นะครับ 2,000 ใช่ไหม นะครับณตอนนี้ก็เป็นยอดที่เยอะเหมือนกัน ซึ่งหลังจากนี้โวลน่าจะมีการขยับราคาครั้งใหญ่อีกนะครับ หลังจาก Bitcoin เนี่ยค่อยๆไต่ระดับราคาขึ้นไป โอเค โดยรวมเนี่ยเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็มาในเรื่องของประเด็นที่3นะครับ คือโวลเนี่ยกำลังที่จะเข้าไป เป็น partner นะครับ ในทีมสโมสรฟุตบอลนะครับ ก็คือคลับ Defensa Just นะครับ ตัวนี้ก็เป็นสโมสรในโคปาอเมริกานะครับ อเมริกาใต้นะ ก็เป็นลีกหนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่าโคปานะ คลับ Defender Defensa Just เนี่ยนะครับ ตัวนี้ก็ได้แชมป์ตอนปี 2020 นะครับ เป็นแชมป์โคปา ซูดาเมริคาน่าตัวนี้นะครับ เป็นลีกนะครับ ลีกหนึ่งเลย ก็น่าจะมีคนรู้จักนะครับ ไอ้ Volt Inu มากขึ้น แล้วก็อีกประเด็นนะครับ ในประเด็นที่2นะครับ เกี่ยวกับการโปรโมท เกี่ยวกับการโฆษณาเนี่ย ก็ ตอนนี้โวลต์ก็กำลังที่จะ โปรโมทนะครับ ใน บาดัมนะครับมารีนาของประเทศตุรกีนะครับ ก็มีการ โปรโมทไปแล้ว คือมีการติดป้ายโฆษณานะครับ ทั้งหมดประมาณ 40 ป้ายด้วยกันนะครับ แล้วก็ ทั้งหมดประมาณ 240 นะครับ ชั่วโมงนะครับ ประมาณนั้นนะครับ เขานับเวลาประมาณนั้นแหละนะครับ ก็มีการติดป้ายต่างๆเรียบร้อยนะโวนก็มีความคืบหน้าเนี่ย ก็น่าจะหลักๆเนี่ยประมาณนี้นะครับ งั้น มันมีทั้งหมด 3 ข่าวนะครับ คือเข้าทั้งหมด 18 กระดาน ก็จะมีอยู่ 2 กระดานที่กำลังเข้าอยู่นะครับ คือกระดานที่ชื่อว่า Coin Store นะครับ เข้าวันที่ 6 นะครับ แล้วก็อีกกระดานเนี่ยเข้าวันที่ 9 นะครับ อันนี้ชื่อของกระดานเนี่ยนะครับ ก็ชื่อว่า bitforex.com นะครับ ตรงนี้แล้วก็ Volt Inu มีการโปรโมทโฆษณาอยู่ 2 ที่นะครับ คือที่ตุรกีมีการติดทั้งหมดนะครับ ป้ายเนี่ยเยอะมากเลยในตุรกีนะครับ ก็ประมาณ 240 ชั่วโมงเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ประมาณ 40 ป้ายด้วยกันนะครับ ในประเทศตุรกีที่ รัฐมารีนานะครับ บอดัมมารีนาเนี่ย ถ้าสะกดผิดขอประทานอภัยนะ ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีการ ติดป้ายโฆษณานะครับ เป็นสปอนเซอร์ร่วมกับทีมหนึ่งนะครับ ในโคปาอเมริกานะครับ อเมริกาใต้นะครับ ทีม ชื่อว่า At Club Defense Sejas ตัวนี้นะครับ เป็นแชมป์โคปา สุ ดาเมริคาน่าเนี่ยในปี 2020 นะครับ ก็เป็นแชมป์นะ เอาแหละนะครับ ก็ Volt Inu ก็พยายามโปรโมตตัวเองอย่างเต็มที่ แล้วมียอดการโอนเนี่ยเข้ามานะครับ ในช่วงวันที่ 6 เนี่ย ตอนที่เข้ากระดาน Coin Store นะครับ ก็มียอดเนี่ยประมาณ 52,000 กว่าดอลลาร์นะครับ ก็ข้อมูลมีประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดแนวโน้มของ Volt Inu เนี่ยจะเป็นยังไงต่อเนี่ย ก็ต้องดูหลังจาก Bitcoin ที่มันมีการฟื้นขึ้นมาบ้างนะครับ ว่า Bitcoin จะฟื้นกลับมาได้ ยังไงบ้างนะครับ เมื่อไหร่เราก็ว่ากันอีกที แต่ฟื้นแน่นอน ตอนนี้มีการเทขายแล้วผมคิดว่า Bitcoin เนี่ยน่าจะลงไปถึง 30,000 นะครับ ดอลลาร์ ซึ่งเราก็ต้องดูกันต่อไปว่า Bitcoin เนี่ยมันจะไปต่อได้หรือเปล่า นะครับ ในระยะสั้นนะ ผมไม่ได้หมายถึงระยะยาวนะ ระยะยาวไปได้ตลอดนะครับ เราก็ Bitcoin จะกลับมาแน่นะครับแล้วก็ภาพรวม พวกตลาดพวกเหรียญมีมก็จะกลับมาเหมือนกันนะครับฉะนั้นข้อมูลเนี่ยที่เราอัปเดตเนี่ยน่าจะมีประมาณนี้นะครับใครสนใจก็ทักเข้ามาที่เพจแล้วกันเดี๋ยวเราส่งลิงก์กับ QR code ให้แล้วก็ย้ำนะครับว่าการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงผู้ที่ลงทุนควรจะตัดสินใจข้อมูลก่อนการลงทุนนะ และสำหรับวันนี้นะครับเราก็มีกลุ่ม Volt Inu ด้วยนะครับทักเข้ามาที่เพจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามนะครับเรามีสปอนเซอร์1ตัวชื่อ MC Miner Service คือสปอนเซอร์เกี่ยวกับการบริการเกี่ยวกับเครื่องขุดนะครับคริปโตคือครบเครื่องเลยทั้งซื้อทั้งขายทั้งฝากขุดทั้งฝากวางนะครับฝากซ่อมได้นะครับก็บริษัทนี้ก็เป็นบริษัทที่มีเครื่องบริการเกี่ยวกับเหมืองเครื่องขุดด้วย ครับ ดังนั้นการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงผู้ที่ลงทุนควรจะตัดสินใจข้อมูลก่อนการลงทุนและสำหรับวันนี้นะครับผมก็หวังว่า Volt Inu จะ go to the moon ไปด้วยกันและพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ